สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มาชม EP 2นะคะ ว่างหันรอบแรกได้เป็นไปชมมันการไปเทดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็สิมา ชมบรรยากาศการตักดินนะคะ เที่ยวแรก หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ อีกรถสองคันนะคะพี่น้องคะรถ ของอัน เสียในของเราแล้วก็เสียโอมออกไปแล้วนะคะ เพราะว่า ใส่ดินเสร็จแล้ว ก็เลยออกไปก่อนนะคะ มานี่ก็สิ เป็นคิวของเขาใส่ดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เต่าแก่ไปใส่น้ำบาดนี่ ยังไม่ได้ตักนะคะเข้าคิวรอก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ บ่แม่นบ่ลืมกุญแจบ่เนาะบาดนี้ มุมนี้ย้อนแสงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะป่าหม้องเอาดินของเรา มีน้ำพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เฒ่าแก่ลืมกุญแจรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทำการแล้วค่ะบาดนี้ ชมการทำงานของแม็คโครไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ โกเบ SK 200 Super เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่รถคันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสังกัดเนาะค่ะพี่น้อง เข้าสังกัดแล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะขึ้นรถไปนำบ่าวเปาแล้วค่ะ